สวัสดีครับท่านผู้ชม Songchai Running นะครับวันนี้พักวิ่ง ออยู่กับการเดินทางนะครับ วันนี้จะขอนำเสนอถนนสายต้นคูณนะครับ ดอกสีเหลืองอร่ามนะครับ นำภาพมาฝากนะครับ ครับถนนที่ท่านเห็นนะครับเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะครับเส้น สีคิ้วชัยภูมิ นะครับ มีการปลูกต้นคูณนะครับอยู่ระหว่างเกาะกึ่งกลางถนน นะครับดอกสีเหลืองอร่ามนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง นะครับเก็บบรรยากาศโอ้บรรยากาศ อืม สูสีประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเทียบกับดอกซากุระของประเทศญี่ปุ่น นะครับเปลี่ยนจาก สีชมพูมาดูเป็นดอกสีเหลืองนะครับ สีเหลือง สีเหลืองเอ้อเฮ้อนะครับ นะครับสวยสดงดงาม ตลอดทางนะครับจากสี่แยกหนองบัวโคก ตอนนี้เราอยู่สี่แยกหนองบัวโคกนะครับกำลังมุ่งหน้า ไปอำเภอด่านขุนทดนะครับด่านขุนทด โคราชบ้านเองนะครับ โอ้ก็ปลูกไว้เรียงรายเป็นระยะทางยาวนะครับยาวรวมๆหลายกิโลนะครับหลายกิโลเมตร ส่วนพื้นที่ด้านข้างๆนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ ครับยังไม่หมดนะครับยังมีให้เห็นอยู่เรียงรายนะครับ ครับก็นำเสนอนะครับ ถนนเส้นประทับใจนะครับเล็กๆน้อยๆจาก Songchai Running ครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ